มันค่อยๆแตกนะ แค่นี้มีโอกาสตาย นั่นไง
แล้วทิ่มลงเลยใช่ไหม
กินกับพวกเหยื่อปลั๊กฮะ
ขึ้นแล้วทิ่มลง
คือเวลาสังเกตเวลาปลามันจิบมึบเวลามันว่ายลงไปเม็ดมันจะปิด ปิดปิดเหมือนประกายอะแต่ประกายมันขึ้นตรงไอ้นี่มันจะขึ้นเป็นเส้นเส้นเส้นเป็นทางไป ถ้าเม็ดมันแตกเร็วอะแสดงว่ามันอะกัดกรามเร็ววิ่งเร็ว โอ้ถ้าได้บอกงี้ไม่ตูมนี่พวกนี้ กูไม่จะพูดยังไงแล้วนะ กูนั่งมาทั้งวันกูยืนดูบ้างสิ หมายอย่างนี้ไม่มีชะโด เสียชาติเกิดชะโดหมดพวกมึง ไม่อยู่ ไม่ใช่ลูกคอกจริงไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ใช่จริงเหรอครับ
ไม่ แม่งอัดข้ามฟากแม่งเลยกูมึง แดกกูแล้วกูแดกวัดตายนะมึงตัวเนี้ยมึง นั่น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 เห็นไหม นั่น
จริงมันเอาจริง
วัดเลยนะกูบอกให้ วัดนะ ก็ตัวรุ่นเดียวกันหมดเลย ไม่ไหน เบอร์เดียวกัน ตกให้รู้จัก รอแม่มันขึ้นแล้วตีดีไหมหรือว่าตีเรื่อยๆ จากประสบการณ์ที่ได้ตีมา
ตามสะดวกพี่เลย
ห่างมันหน่อยก็ได้นะ ขวานะ
พร้อม
เห็นฟองไหมมันค่อยๆแตกนะ แตกแล้วค่อยนับแตกนะ โอ้โหหลุดอีกอะ
อืม
ปลาอะไรเนี่ย
มันออกมาจากนู่นนะพี่
แม่มันเปล่า
ฮะ
แม่มัน
บอกให้ตัวโลได้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแหละ
แต่เม็ดมันขึ้นมาจากนู่นเลยนะ
ใช่ครับมันพุ่งออกมาจากคอกเลย
โอ้ใช่แล้วแม่มันจริงๆอ่ะ อุ้ยโลเดียวเองถึงโลหรือเปล่านะ แม่หมูนิดเดียวเอง เห็นป่ะ
ครับ
short body เปล่าสา
จิกไปไหนเนาะ พาเข้ามาแล้ว
เข้าป่าเหรอ
ใช่ครับ
ทะลุนู่นน่ะเดินมาเรื่อยๆไอ้ยัง
เป๊ะ
เชื่อยัง เชื่อยัง
ชัดเจนแล้ว โอ้เบรกรอแล้วนะ
คืออย่างเงี้ยพี่ต้องอ่านแค่สองช่องก็คือช่องนี้กับช่องนู้น
ครับอ๋อออกไปทะลุนู่นกับนี่
ก็คือเส้นที่ย่านไปกับเส้นที่มันทะลุเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราลึกไปนิด เปลี่ยนไปเปลี่ยนไม้หน้าก่อน แค่นี้มีโอกาสตาย นั่นไงบอกนะว่ามีโอกาสตายเชื่อยัง เชื่อยัง แคบอย่างเงี้ยแคบอย่างเงี้ย แคบอย่างเงี้ยมันต้องตายเชื่อยังว่ามันทรโลเชื่อยังว่ามันทรโล เชื่อยัง โอ้ย
แทบจะร้องไห้พี่เอ้ย
ผู้ใหญ่บ้านสั่งผู้ใหญ่บ้านเอ้ยมีอยู่2 โล
เอา แน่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 ป่าแน่
ล้างแค้นให้คิงก่อนเว้ย
ไปพี่จัดไป
จะตักเนี่ยฟึบตอนนี้ตัวเบ็ดเงี้ยงนี้เลี้ยงให้อยู่ฝั่งในไว้ ลากลากลากหย่อนชุด
มุดเข้า
เอาหัวเข้า
ครับ
ไล่ช้อนหางขนสวิงไปโดน มันก็วิ่งพรวด คนเราวิ่งถอยหลังก็วิ่งเดินหน้าใครวิ่งถอยหลังเร็วมั่งก็ถามดิ ใช่ไหม
ครับ
ต้องตักจากข้างหน้าอยู่แล้วปลา
พุ่งเข้าดีกว่าครับ
เฮ้ย นพพร2007บอกแล้วปลาลายต้องร้องขอชีวิตไอ้เหี้ยโคตรฟุกบอกเลยตัวนี้ กินผิวน้ำไปแล้วทีนึง เฮ้ย ใครอย่ามาทรงมาเซลวันนี้ไม่ได้นะบอกให้นะ เดี๋ยวของขึ้น ที่นี่อะไรวะตาดไฮ
ตาดไฮครับ
ใครยังไม่เคยได้ มาลองกันเองแล้วกัน บอกเลยมาลองให้ตัวเองแล้วกัน
จะได้รู้ครับมาลองตัวเองดีที่สุด
ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็เป็นคันเคโดอีโกอีทนะครับสายกันลาย P3 นะครับแขนก็ไม่ซัดลิมิเต็ดนะครับ ทองแดงนะอย่างที่ใช้ก็บอกเลยว่าSB Boy R9 นะลิโต้9นะแต่ว่าบอกตรงผมขี้เกียจเปลี่ยนเหยื่อให้เฉยแค่เองทั้งที่น้ำก็มีสาหร่าย แล้วจังหวะตีน้ำโล่งมาแล้วก็ช่วงเย็นละก็ต้องใช้คำว่าหยาบนิดนึงนะอย่าไปทำตามผมนะครับนะ แต่ว่าก็คือปลาที่กินก็ต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์นิดนึงส่วนหนึ่งก็มีการฟุกได้บ้างหน่อยนึง นะเราไม่ได้อวยฝีมือตัวเองแต่เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำทำตามหลักการด้วยประสบการณ์ ฉะนั้น มันไม่ได้มีถูกมีผิดแน่นอนในการตกปลาใครตอบโจทย์ได้หาได้ผลลัพธ์ออกก็ได้ตัว นะครับ คนที่อยู่กับผมวันนี้คือไต่คริง น้องคริงนะเขาเห็นว่าผมทำอะไรแน่นอน นะ gripper จากโกเมซัสนะครับ ตัวประมาณ <laughs> 2 โลตอนแรกเราวิเคราะห์กันว่าตัวเดียวเนาะเพราะว่าตัวที่กินกบยางเดี๋ยวให้ตากล้องตัดต่อมาเนาะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนเราก็เห็นทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเพราะทุกคนมีตานะครับ
ใช่ครับ
เนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ปลาที่นี่ก็เป็นการเขาจัดแข่งเพื่อตกเอาออกลดปริมาณเยอะมากบอกเลยว่าที่ไหนอยากเอาชะโดออก ติดต่อนพร2007เต็มที่เดียว